มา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 ยุงเยอะ
ก็วันนี้พาเจ้าสองตัวเนี่ยนะครับ เข้าสวนเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะไปตกปลานะครับ
มาแล้ว
ที่บ่อปลาในสวนนะครับ ก็พาเขามาด้วยเป็นครั้งแรกของเขาเลยนะครับ มาดูกันว่าเขาจะตื่นไหมกับสถานที่ใหม่ๆนะครับ
มานี่มานะ มาแล้ว
ก็พอมาถึงนะครับ เราก็จัดแจง ทำโต๊ะ นะครับ เพื่อจะ ใช้เป็นที่นั่งตกปลานะครับ เราก็เตรียมมาจากบ้านก็มาประกอบนะครับ
มาเร็ว มา มานี่ มานี่มาเร็ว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 มาหาพ่อเร็ว พ่อกลมนี้ อ่า อ้าว ถ่ายไปเรื่อย
ก็พอทำโต๊ะเก้าอี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มานั่งผสมอาหารปลาเพื่อจะใช้ตก นะครับ
บอกสัญญาณแต่
ก็วันนี้ก็จะตกปลาเอาไปทำอาหาร
ใช่แต่ว่าโหถ่ายได้ยังถ่ายได้ยัง
ก็ระหว่างนี้นะครับ
กันนะครับ
ก็พามาชม
ก็ลองมาลุ้นกันนะครับว่า
มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับที่ปลูกไว้
พอจะได้ตัวไหม
ตอนนี้กำลังสุกนะครับ
นะครับ
ก็ไม่ค่อยได้เก็บกินกันเลยนะครับ
ดูก่อน
และแล้วปลาตัวแรกก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นปลานิล ก็ไซส์ประมาณ 3-4 ขีดนะครับ
นี่พ่อได้ปลาแล้วมานี
ก็เอามาให้เจ้าสองตัวนี้ดูนะครับ
่ พ่อได้ปลาแล้วนะ
เป็นปลานิลที่เราเลี้ยงไว้
เห็นไหม
อันนี้เป็นปลานิลไซส์ลูกของเขานะครับ